สวัสดีครับ ผมน้าบาวร้านบาวฟิชชิ่งร้อยเอ็ดครับ
ครับ สวัสดีครับผมน้าป๋องพันวังครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมีการออกไปแข่งนะครับ ออกแมตช์นะครับ แมตช์แสนสามหัวบ่อนาคาบ้านต้อนนะครับ วันนี้พรุ่งนี้วันที่30นะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้แข่งพรุ่งนี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ
พันครับ
นี่คันครับ คันเราใช้คัน 49 นะครับ
ที่ไหน
จากค่ายลุงโอแท็กเกิลกรุ๊ปนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นคันสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นคันสำเร็จโรงงาน นะครับ เคลือบปัดเชฟขัดด้านใหม่โดยอาจารย์หมึกพันวังนะครับ คันนี้สวยนะครับ ขัดด้านใหม่ ส่วนอีก2คันนี้นะครับ2คันนี้ 49 เหมือนกันนะครับ แต่บิ้วขึ้นจากแบงค์เปล่านะครับ แบงค์เปล่านะครับ 49 พัด10 ฟุตนะครับ อันนี้สำนักนะโกลายอุดรนะครับ บิ้วให้ใหม่นะครับ สวยงามครับ นะครับ งามกระชับนะครับ
พันบิวครับ
บิ้วแต่งซิ่งนะครับ สำหรับงานแข่งโดยตรงนะครับ ไว้หวดไกลอย่างนั้นครับ เรามาดูเหยื่อนะครับ เหยื่อที่เราใช้พรุ่งนี้นะครับ นี่เหยื่อหลักของเรา เป็นเหยื่อของร้านเองครับ
P2
สูตร P2 TURBO ถุงใหญ่นะครับ เล่นพรุ่งนี้เราเล่น5คันนะครับ เราใช้2ถุงใหญ่พอนะครับ P2 ไม่ต้องมีอะไรมากครับ P2 กับหัวเชื้อแล้วก็ ผสมแค่กะทิกล่องเข้าไปนะครับ คลุกแล้วก็สามารถตกได้เลยนะครับเหยื่อหลักของเรา แล้วก็อีก2ตัวนะครับ ที่จะเสริม นะครับ คือ P3 กับ
P3
P4 นะครับ เป็นสูตรหัวเชื้อตัวเดียวกันนะครับ กับ P2 นะครับ P3 นี่นวดนุ่มตีปลาจีนได้นะครับ เป็นเหยื่อปลาจีนส่วน P4 นี้ คลุกกับขนมปังแล้วใช้ตีปลาสวายครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ ขนมปังปั่น นะครับพรุ่งนี้ปลาหลักที่เราจะเล่นจะมียี่สกกับสวายนะครับ ขนมปังปั่นขาดไม่ได้นะครับ ปังเปรี้ยว ครับ แล้วก็เหยื่อครับ บางครั้งอาจจะได้ใช้ครับ P5 TURBO เราเป็นสูตรหัวอาหารนะครับ เพราะว่าปลาที่เขาส่งมานี้มันเป็นปลาที่เลี้ยงหัวอาหารครับ จะได้ใช้มั่งนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวน้าป๋องนะครับ แนะนำให้ครับ
เบ็ดมารุตะมา
แมน
นี่นะครับ เบ็ด มารุตะครับผม
เบ็ดที่ใช้เป็นเบ็ดชินุมารุตะครับนี่ใช้เบอร์
มารุตะครับ
4 กับเบอร์ 2นะครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อาจจะเล่นตะกร้อวิ่ง พันวังทองแดง
ครับ
หรือตะกร้อตายตัวพันวัง สีชมพู
ครับ อันนี้ไว้ตีไกลนะครับ
ตีไกลนะครับพวกตะกั่วด้วยครับ
ตัวหนึ่งตะกร้อวิ่งตะกั่วพันวังเรานะครับ
ตะกร้อวิ่ง แล้วก็ตะกร้อตายครับ ใครชอบยังไงผูกได้เลยครับตะกร้อพันวังครับอยู่แน่นอน
ครับ อีกอันหนึ่งทีเด็ดของเรานะครับ นี่ตะกร้อกลางปีกตะกร้อปลาจีนพันวังครับ สำนักพันวังตัวนี้ใช้เบ็ดจินุเบอร์ 3นะครับ ผูก4ตัวนะครับ สวยงามครับ
หลักๆก็มีแค่นี้นะครับพวกผมจะเล่นพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เจอกันบ่อนาคาบ้านต้อนครับ
เจอกันครับ
ครับ นะครับเดี๋ยว
ครับผม
มันดิ้นครับ
เบาๆครับ
ทำไมไม่ครับ
หูกระสร้างเขาขึ้นได้เด้อ
ผ้าอัดครับ ย่นกระชังเลยนะ
งูกระสร้างขึ้นมันอยากที่ของกระสร้าง
ดึงไปช่างกันยังไง
ดึงกระช่างไหนปะ
เอาละครับผม
เดี๋ยวรีบเสร็จสั่งไว้ครับเดี๋ยวรอน้ำหนักครับ
ย กขั้นนี้นะ ยกสองขั้นนี้
มันดิ้นนะครับ ค่อยๆว่างครับ
ยกเลยครับยกเลย
ช่างพร้อมครับ ปิยกรค้าแค่น้ำหนักที่ ออกครับ148ครับ148ครับขึ้นมานำอันดับที่1เลยนะครับปิยกรคาแคครับ
สายต่อมันเขามากมันกาอัด มาแล้วสายต่อมาแล้วโอ้โห
โอ้ย
ป่าลูกเดียวไอ้บัต
สวยสวยสวย
ส่วนไอ้บัตส่
ข้ากินน้ำอยู่
วนไอ้อุ้
Power X ครับ
ข้ากินน้ำ
ย
Power X
ทีมขวดน้ำกันนะ
นี่สายนะครับ
กินขวดเลยไอ้อุ้ย
ทีมขวดน้ำกันนะ
รอดสาย 300มาก
สายหน่อยได้วัด
สายมันหน่อย
น้ำหนักที่ออกครับ Power X
มันตักวัฒนัดเลย
ไอ้บัตคือบ่สวน
ทีมขวดน้ำก่อนครับทีมขวดน้ำก่อนไอ้บัส
139ครับปลาสวายนะครับ
คือบ่สวนเอาสวิงว่างไว้
เดี๋ยวครับติดอยู่ครับเดี๋ยว
ทีมขวดน้ำก่อน
เดี๋ยวสายมันหน่อยสายมันหน่อยสายมัน6 ปอนด์ เดี๋ยวอีกนิดนึง
น่าจะติด อันดับเดี๋ยวเรื่องอันดับก่อนครับ
นี่แหละครับ นี่แหละครับ2 โลครับ
ปลาสองแปดได้
นี่นะครับ
ปลา2กัว
โดดน้ำอยู่กลางน้องอีกแล้วครับ
โอ้โห
กินเบ็ดท่านไหนครับผม
ปลาสองนี่นี่กอง
นี่แหละครับ
ฮะ
ปลาสองนี่นี่ เป็นไง
เอาเลย
เดี๋ยวน้อง
โอเค
สองตัวนี่บน
มาแล้วครับผม
ปลาสองแปดได้นี่
ป๋องพันวังนะครับผม มาอีกแล้วครับกับความหมานนะครับ
เบรกมันแหน่มตัวว่าบนนี้
วะ
เอาเนื้อตัด
อ๋อ
ของพันวัง ตะกร้อยังครับนี่
ก็พันวัง
ตะกร้อพันวังนะครับ
ท่านยังครับ
นี่คือเจ้าของพันวัง
49ครับ
49
บายอะไรครับ
บายลุงโอ
บายลุงโอนะครับ เหยื่ออะไรครับ
เหยื่อ P5 ครับ
P2 โอ้โห P5 TURBO จะได้ครับ2 โลใช่ไหมตัวนี้
ปลาคิกครับ
ปลาคิกเอาว่าเอาปลาใส่ดิ
ปลาใส่เลย
เอาออกซ้ายออกซ้าย นี่แหละ ของแท้ครับ ปลาตัวเดียวครับ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้แหละนี่แหละครับ โลหะ เอามาแล้วครับ
ไอ้บัตรยางมาตักยางมาตัก
ยกเลยโอเค
เวลารู้หา
นี่แหละครับ
รู้หายดี
แมนบ่อุ้ยแมนแมน
ปลาโลหะด้วยนี่
แมนแมนแมนครับเป๊ะ
แมน
โอเค
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดสั่นกระดิ่ง
ให้พวกเราด้วยนะคะ